โรงพยาบาลผาขาว ขอเสนอ โปรแกรมจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูล งานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล หรือโปรแกรม ICTECH การเข้าถึงข้อมูลงาน ไอ ซี ผ่านโปรแกรม ICTECH สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เนื่องจากสามารถ search ใน Google ได้เลย การเข้าถึงข้อมูลสำหรับเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล สามารถล็อกอินโดยใส่ Username และ Password ท่านจะเข้ามาเจอหน้าโปรแกรม ซึ่งประกอบไปด้วยคำสั่งปฏิบัติงาน โครงสร้างทีม ไอ ซี การเฝ้าระวังการติดเชื้อ แบบรายงานที่เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ได้แก่ รายงานการประชุม แบบรายงานต่างๆ เช่น แบบรายงานเข็มทิ่มตำ การสัมผัสเลือดหรือสารคัดหลั่ง แบบรายงานการติดเชื้อ และแบบเฝ้าระวังการติดเชื้อ เป็นต้น แผ่นพับความรู้ซึ่งสามารถโหลดไปใช้งานได้ เช่น ความรู้เรื่องการดูแลขณะผู้ป่วยใส่สายสวนปัสสาวะ การดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยา เป็นต้น การเข้าถึงแนวทางปฏิบัติต่างๆ เช่น การดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยา แนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากของมีคมหรือสิ่งคัดหลั่งขณะปฏิบัติงาน และ คิว อาร์ Code สามารถดาวน์โหลดไปติดที่หน่วยงานได้ เพื่อความสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน ซึ่งแนวทางปฏิบัติมีอยู่หลายเรื่อง ท่านสามารถมาดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยค่ะ การเข้าถึงวิดีโอความรู้ ซึ่งจะมีวิดีโอเกี่ยวกับงาน ไอ ซี หลายเรื่อง ท่านสามารถมาเลือกชมได้เลยค่ะ แหล่งรวบรวมงานวิจัยและนวัตกรรมของงาน ไอ ซี ทั้งหมด สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ผู้ปฏิบัติสามารถเขียนข้อเสนอแนะ หรือปัญหาหน้างานผ่านโปรแกรมให้ทีม ไอ ซี รับทราบได้ค่ะ ส่วนทีม ไอ ซี จะมีการเฝ้าระวังการติดเชื้อในโรงพยาบาล โดยลงข้อมูลตัวชี้วัดของงาน ไอ ซี ในระบบทุกวัน ให้ทำเป็นงานรูทีน ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะมีตัวชี้วัดที่แตกต่างกัน เมื่อมีการลงข้อมูลในระบบ ระบบจะวิเคราะห์ข้อมูลให้ทันที โดยจะวิเคราะห์ข้อมูลเป็นกราฟเส้น กราฟแท่งตามชนิดของข้อมูล ไอ ซี เอ็น สามารถติดตามการลงข้อมูลตัวชี้วัดรายวันจากหน่วยงานต่างๆได้ทันที หากหน่วยงานใดยังไม่ลงข้อมูล ไอ ซี เอ็น สามารถทักท้วงให้ลงข้อมูลได้ และหากพบการติดเชื้อจะแสดงสัญลักษณ์ของการติดเชื้อให้ทราบ การตรวจเยี่ยมหน่วยงานโดยใช้โทรศัพท์มือถือหรือ iPad สามารถสรุปข้อมูลเป็น One Page ส่งข้อเสนอแนะให้หน่วยงานรับทราบได้ทันที ซึ่งข้อมูลทุกอย่างในโปรแกรมสามารถเก็บข้อมูลไว้ได้ และดูข้อมูลย้อนหลังได้ สิบ ปี แผนพัฒนาของโปรแกรม ICTECH จะทำสรุปข้อมูลในรูปแบบ Control Chart ซึ่งจะทำให้ทราบถึงความผิดปกติวิสัยของการติดเชื้อ เพื่อจะได้นำมาแก้ไขปัญหาได้ทันที และการลงข้อมูลเพื่อช่วยในการวินิจฉัยการติดเชื้อในโรงพยาบาล ซึ่งอยู่ในช่วงดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จ ทีม ไอ ซี โรงพยาบาลผาขาว ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทีม ไอ ซี ด้วยดีเสมอมา ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลผาขาว